สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกเช่นเคยนะครับเราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับเราจะมาถอด บทเรียนแนวคิดการลงทุนในแบบฉบับของนักลงทุน VI ระดับตำนานอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กันนะครับลองมาสมมุติเหตุการณ์กันดูครับว่าถ้าต้องจับคุณปู่วอร์เรนเนี่ย มานะครับแล้วมาบอกว่าคุณปู่มาลงทุนในช่วงนี้ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนไทยหาเงินยากการลงทุนในตลาดก็ยากตามไปด้วยแบบนี้คุณปู่วอร์เรนจะมีวิธีลงทุนอย่างไรนะครับใครก็ตามที่อยากได้วิธีลงทุนที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงน้อยไม่ต้องเอาความหวือหวาวูบวาบมากในรายวันนะครับแต่ยังได้ผลตอบแทนที่น่าประทับใจ EP นี้จะมีคำตอบให้กับคุณนะครับสำหรับใครก็ตามครับที่ยังไม่ได้ไปกด Subscribe ช่องของเงินพร่องมาเนยอย่าลืมนะครับพี่วัวมีหลายช่องทางให้ได้กดติดตามการใครสะดวกช่องทางไหนไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง Spotify YouTube นะครับ Blockdit แล้วก็ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับเวลามี episode ใหม่ๆมานะครับจะได้ไม่พลาดความรู้จากเงินพร่องมันเนยนะครับความรู้ด้านการลงทุนจากเรานะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาพูดถึง สภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้กันนิดนึงพูดกันสั้นๆง่ายๆนะก็คือ ทุกคนรู้ครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงินเฟ้อสูงครับ เงินทองหายากเผลอๆได้เท่าเดิมแต่มีรายจ่ายมากขึ้นตลาดการลงทุนช่วงนี้ไม่ค่อยหวือหวาไม่ได้วูบวาบเหมือนสมัยที่มีวิกฤตโควิดแล้วอย่างน้อยยังมีความหวังใหม่จากบิตคอยน์ขึ้นมานะครับช่วงนี้อะไรอะไรก็ดูไม่เป็นใจไปหมดนะครับจะลงทุนตัวไหนก็ดูได้ผลตอบแทนมาไม่ได้มากนักนะครับดังนั้นครับในช่วงตลาดแบบนี้ เราอาจจะมีเวลานั่งพักหายใจกันมากขึ้นเพื่อศึกษาหาความรู้ เพิ่มเติมเนาะไว้ใช้รับมือกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้วันนี้พี่วัวก็เลยเลือกเอาแนวคิดนะครับแล้วก็บทเรียนจากการลงทุนของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ลองสมมุติกันดูครับว่าถ้าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์มาลงทุนในไทยนะตอนนี้ ลงไปเสี่ยงในตลาดหุ้นไทยตอนนี้การลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์จะเป็นแบบใดนะครับถ้าให้พี่วัวสรุปในประโยคเดียวสั้นๆนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยในการลงทุนของเขาเนี่ยเขาจะเลือกซื้อหุ้นเจ๋งๆครับหุ้นที่ดี ในเวลาที่ไม่ดีแค่ชั่วคราว นะครับ สั้นๆแค่นี้เลยซื้อหุ้นที่ดีในเวลาที่ไม่ดีแค่ชั่วคราว นะครับมันมี สองช่วงเนาะมีช่วงแรกกับช่วงที่2ช่วงแรกก็คือซื้อหุ้นที่ดีนะครับเราต้องมานั่งดูกันต่อว่าเอ๊ะไอ้หุ้นที่ดีคืออะไรพูดนะมันง่ายแล้วมันคือตัวไหนล่ะในตลาดมีเต็มไปหมดนะครับ อย่างที่แรกนะและอย่างที่2ก็คือซื้อในเวลาที่มันไม่ดีแค่ชั่วคราวทำไมต้องเป็นไม่ดีแค่ชั่วคราวเดี๋ยววันนี้พี่วัวมาอธิบายเนาะให้เราเห็นภาพกันมากขึ้นเองนะครับ ก่อนอื่นเลย นะครับในการลงทุนนะครับสำคัญที่สุดก็คือการเลือกหุ้นที่เราจะลงทุนนะครับคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเป็นคนที่เลือกซื้อหุ้นที่ดีที่เจ๋งที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น นะครับไม่ว่าคุณปู่จะไปซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยเขาจะเลือกซื้อหุ้นใน เขาเรียกว่าเป็น the best นะครับเป็น the best of the best ของธุรกิจนั้นๆนะครับเท่านั้น เขาจะไม่ไปซื้อ หุ้นในแบบตัวรองในเกรด2เกรด3ไม่เอานะครับเขาจะเลือกตัวที่เป็น the best ที่สุดที่มีความมั่นคงสูงที่สุด นะครับแล้วไอ้หุ้นแบบนี้หน้าตามันเป็นยังไงมาลงดีเทลกันอีกนิดได้ไหมอยากเห็นภาพมากขึ้นนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเคย เล่าเคยกล่าวผมมีพูดถึงเยอะนะครับงานเขียนเอ่ยงานอะไรเอ่ย ไว้ว่าหุ้นที่เขาชอบเนี่ยนะครับ คือหุ้นที่ต่อให้เอาแซนด์วิชมานั่งบริหารธุรกิจก็ยังไปได้ดี นะครับลองนึกภาพตามกันดูทำไมต้องเปรียบเทียบกับแซนด์วิช อยากให้คุณนึกภาพแซนด์วิชตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือคุณจะทำเองก็ได้ง่ายๆนะครับคุณก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีขนมปังเนาะมีขนมปังสักแผ่น2แผ่นนะแล้วก็มีไส้ใน ไส้ในจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ความชอบของคุณนะครับเอาโง่ๆที่สุดก็อาจจะเป็นมีแฮมมีชีสจบพอแค่นี้กินได้ นั่นคือแซนด์วิชธรรมดาธรรมดา plain ๆง่ายๆที่สุดเลยและคุณนึกภาพเอาไอ้แซนด์วิชตัวนี้มานั่งในเก้าอี้ของ CEO บริษัท แล้วให้มันบริหารดูนะครับคุณอาจจะมีคำถามขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงว่ามันจะไปบริหารอะไรได้ นั่นแหละครับ มันเป็นแบบนั้นเลย ที่คุณปู่วอร์เรนต้องการจะสื่อ เขาต้องการจะสื่อว่า ต่อให้เอาผู้บริหารที่โง่งี่เง่าแค่ไหน ก็ตามมาบริหารเหมือนแซนด์วิชโง่ๆอันนี้ครับที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ แต่ถ้าบริษัทนั้นมีธุรกิจที่แข็งแกร่งมากพออยู่แล้วมันจะเดินต่อได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะมันดีด้วยตัวของมันเองไม่ต้องมาพึ่งพาความสามารถหรือหัวคิดหรือใดๆก็แล้วแต่ของผู้บริหาร เลยนะครับดังนั้น หุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์จะซื้อนะครับมันจะต้องเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งอึดทนทานมากโดยธรรมชาติไม่ว่าจะมีวิกฤตซ้ายวิกฤตขวา อะไรเข้ามากระทบ มันก็ยังจะแข็งแกร่งอยู่นะครับ ให้ลองสังเกตแบบนี้คือทุกครั้งที่เกิดวิกฤต ทุกครั้งนะไม่ว่าเป็นวิกฤตเรื่องใดก็ตามมันจะต้องมีบริษัทที่เสี่ยงจะล้มละลาย นะครับ เช่นนะครับวิกฤต ช่วงต้มยำกุ้งก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆขึ้น ธุรกิจอสังหาเสี่ยงมากจะล้มละลาย นะครับหุ้นแบบนี้แน่นอนครับไม่ใช่หุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์จะเข้าไปแตะต้องแน่นอน นะครับเพราะว่าพอมันมีวิกฤตมันเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆทุกวิกฤตนั้นนะครับ หุ้นที่คุณปู่วอร์เรนเลือกจะแทบไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพขึ้นอีกนิดนึงก็คือให้ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น 7-Eleven ละกันร้านสะดวกซื้อนะครับ 7 เนี่ยเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งทนทานต่อทุกสภาพเศรษฐกิจ นะครับต่อให้เงินจะฝืดจะเฟ้อ สุดท้ายยังไงเราต้องกินต้องใช้ นะครับทุกคนยังต้องออกไปซื้อข้าวของกันเนาะความสะดวกในการเข้าถึงในการซื้อของก็ยังต้องมีเนาะเราก็ต้องไปซื้อของกันของกินของใช้ยังมีต่อให้มีวิกฤตโควิด -19 ระบาดนะครับปิดบ้านปิดเมืองปิดออฟฟิศปิดการทำงานกันสุดท้ายคนก็ยังต้องกินต้องใช้เราก็ยังต้องไปซื้อข้าวของอยู่ดี เขาก็ยังขายของได้นี่คือตัวอย่างธุรกิจที่ต่อให้เอาแซนด์วิชมานั่งบริหารมันก็ยังไปต่อได้นั่นเองนะครับทีนี้ ถ้า ต้องจับ วอร์เรน บัฟเฟตต์มาให้ลงทุนตอนนี้เลย ช่วยหน่อยทำยังไงดีคุณปู่แนะนำผมทีนะครับแนวคิดของปู่ก็คือ หาหุ้นที่ยอดเยี่ยมถูกไหมครับหาหุ้นที่ยอดเยี่ยมไอ้หุ้นที่มันแข็งๆเนี่ย มองมาที่ตลาดไทยปุ๊บเรามองไปเลยครับว่าไอ้ตัวที่มันแข็งแกร่งเนี่ยมันหมายความว่าเป็นหุ้นที่อยู่มาแล้วหลายยุคหลายสมัยนะครับและค่อนข้างจะทำธุรกิจในรูปแบบของ monopoly นิดนึงแบบออกแนวผูกขาดนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งละอย่าง 7-Eleven นะครับเป็นธุรกิจที่ ให้เรานึกภาพไปอีก10ปีมันก็จะยังอยู่นะครับไม่มีอะไรมา disrupt หรือมารบกวนมันได้นะครับเช่น 7-Eleven ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ AOT การท่านะยังไงก็ตามคนนั้นต้องบินยังไงก็ตามก็ยังต้องเดินทางยังอยู่นะครับหรือ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับการก่อสร้างอะไรมันก็ต้องมีเนาะกลุ่มโรงพยาบาลก็เข้าข่ายนี้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือการเลือกหุ้นที่ยอดเยี่ยมหุ้นที่ดี นะครับอันดับถัดมาได้ละเจอละหุ้นที่ดี เจอปุ๊บซื้อเลยไหมยังครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่2ที่พี่วัวเล่าไปเมื่อกี้เนาะว่า ต้องซื้อหุ้นที่ดีในเวลาที่ไม่ดีแค่ชั่วคราวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะยังครับเรามีหุ้นที่ชอบละเรามีหุ้นที่ชอบหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับเป็นหุ้นที่เราจะซื้อ แต่เมื่อใดก็ตามครับถ้าตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม เราก็จะยังไม่ซื้อแต่เราจะรอครับรอให้มันเกิดความผิดปกติอะไรสักอย่าง มีข่าวร้ายอะไรขึ้นมาสักอย่าง นะครับแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อ คำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือเฮ้ยในเมื่อเราเจอหุ้นที่ดีแล้วทำไมต้องรอ นะครับสาเหตุก็เพราะว่าในทุกสถานการณ์ที่ทุกอย่างมันปกติ ทุกคนก็รู้ครับทุกอย่างมันดีทุกอย่างมันดีไปหมดเลยมองไปตรงไหนก็ลาเวนเดอร์ดีไปหมดใครค้าใครขายทุกอย่างก็ดีนะครับแล้วทุกคนก็รู้ว่าหุ้นมันดีแสดงว่าของมันดีคนอยากได้เพราะคนอยากได้หุ้นมันก็จะต้องราคาสูงขึ้น เป็นธรรมชาติโดยอัตโนมัติดังนั้นถ้าคุณซื้อหุ้นดีๆในสถานการณ์แบบปกติปกติทั่วไป คุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่า นะครับจ่ายแพงกว่าปกติที่มันควรจะเป็นพอซื้อแพงแล้วคุณอาจจะต้องเจอกับภาวะบางครั้งที่มันจะอาจจะต้องขาดทุนบ้าง นะครับหรือไม่งั้นก็คือซื้อมาแล้วราคามันขึ้นไปได้ไม่มากพออย่างที่คุณต้องการ นี่คือสาเหตุที่รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับรอให้เกิดข่าวร้ายรอให้เกิดเรื่อง รอให้มีเหตุ เพื่อให้ราคาหุ้นตัวนั้นมันตกลงมาแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อมันในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับคำถามก็คือเอ้าแล้วถ้าเกิดไปรอให้มันเกิดเรื่อง มันก็แย่ดิ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะครับต่อให้มันมีข่าวร้าย ปุ๊บแน่นอนครับราคามันลงเนาะมันมีเรื่องมันมีเหตุขึ้นมาแต่คุณรู้โดยอัตโนมัติของคุณแล้วคุณวิเคราะห์มาแล้วว่าเฮ้ย ไอ้หุ้นตัวนี้มันดีอยู่แล้ว เรามั่นใจมากว่ามันดีนะครับแต่พอมาอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย มันมีปัญหาขึ้นมาราคาหุ้นมันลง หลายคนนะครับจะเกิดความหวั่นไหวนะครับคนเราเนี่ยจะรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ดีจริงอย่างที่ใครเขาบอกก็ได้อยากให้เชื่อมั่นตรงนี้นิดหนึ่งถ้าคุณวิเคราะห์มันมาดีแล้วนะต่อให้มันจะลงมา 10-20% คนอื่นอาจจะจิตใจหวั่นไหวไปบ้างนะครับ อาจจะรู้สึกแบบโอ๊ยถือไม่ไหวแล้วอะปล่อยทิ้งในราคาถูกนะครับทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เพราะมันเป็นหุ้นที่ดีอยู่แล้วรอแค่เวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเองนี่แหละครับคือจังหวะที่ดีที่คุณต้องเข้าไปซื้อนะครับเมื่อไรก็ตามที่คุณเข้าไปซื้อในเวลาที่มันไม่ดีแค่ชั่วคราว ไปซื้อในเวลาที่ไม่มีใครอยากจะได้มันคุณจะได้หุ้นดีๆในราคาที่ถูกกว่านั่นเอง นะครับซึ่ง มาลองเปรียบเทียบกันกับสถานการณ์เศรษฐกิจณตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดหุ้นมันทยอยทยอยขึ้นมาทั่วโลก เราเพิ่งผ่านวิกฤตกันมาเนาะแล้วตอนนี้ สถานการณ์เงินเฟ้อก็มีแนวโน้มนะใช้คำว่ามีแนวโน้มว่าเอ้ยน่าจะคุมอยู่ มันไม่น่าจะเฟ้อไปกว่านี้แล้วมันไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้แล้ว ตลาดก็จะมองว่า ทางเฟดของอเมริกาเองน่าจะเบามือลงมา ไม่น่าจะต้องไปแบบขึ้นดอกเบี้ยอะไรให้มันมากมายนะครับ หุ้นมันก็เริ่มดีขึ้นสอดรับกับเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วในบรรยากาศแบบนี้นี่แหละที่มันเกิดเรื่องได้เสมอ นะครับ ทุกคนอาจจะแบบเบาใจขึ้นแล้วกำลังมองหาแต่ข่าวดีหลังจากที่เราเจอเรื่องแย่ๆมาเนาะ เมื่อใดก็ตามที่มีข่าวร้ายเข้ามาเพียงนิดเดียว มันก็จะพร้อมลงกันได้ทุกเมื่อเลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย ตัวเลข เงินฝากในอเมริกากำลังลดลงนะครับ ซึ่งก็ตามข่าวที่แบงก์กลางๆเริ่มมีปัญหาด้านการเงิน เราเริ่มเห็นหลายแบงก์เริ่มมีปัญหานะครับ บางแบงก์เสี่ยงจะล้มด้วยซ้ำ คน พอมีปัญหาจากแบงก์ทำยังไงครับ ไปทยอยขนเงินออกมา ถอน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 จนเจ๊งได้เลยนะ แล้วก็เอาเงินเนี้ยย้ายไปอยู่ที่อื่น ย้ายไปไหนดี ก็ย้ายไปสินทรัพย์อื่นที่มันอาจจะปลอดภัยกว่าหรือมีโอกาสมากกว่า เช่นทองคำหรือพวกคริปโตบิตคอยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นการบ่งบอก สัญญาณบางอย่างว่า เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันมีปัญหาคนเริ่มไม่ไว้ใจสถาบันการเงินกันแล้วนะครับ ทีนี้ยังไงเกิดอะไรขึ้นต่อ พอคนถอนเงินมาเยอะๆ พวกเขาก็จะไม่ยอมไงเฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แบงก์ก็จะพากันเอาทรัพย์สินมาขาย นะครับ เพื่อหาเงินไปคืน ทีนี้เขาเอาอะไรมาขายกันครับ มันก็เป็นพวก MBS นะครับ มันคือหุ้นกู้ที่ค้ำประกันอสังหา นะครับ แปลว่าเขามองแล้วว่าราคาอสังหา นะครับ ในอเมริกากำลังจะปรับลดลง พอมันลดลงมาเนี่ยหนี้อสังหาที่เป็นตัวแรกๆเนี่ย ที่ default ก่อนเนี่ยแน่นอนนะครับ เขาก็เลยต้องพยายามขายพวกนี้ออกมาก่อน ไอ้หุ้นพวกนี้ มันก็มีความอันตรายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่เกิดเรื่องปีประมาณ 2010 2008 มันเกิดเรื่องมาแล้วนะครับ สมัยนั้นจะมีตัวเรียกนะครับ เป็นสั้นๆกันง่ายๆว่า Ninja Loan มันก็มาจาก no income นะครับ no job no asset มันก็คือภาวะที่ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีรายได้ แต่แบงก์ก็ดันไปปล่อยกู้ให้อสังหาริมทรัพย์อีก ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พอเศรษฐกิจมันเริ่มมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ เขาไม่มีเงินจ่ายครับ แล้วทีนี้ก็พังกันทั้งระบบทั้งการเงินในอเมริกาและยุโรปนั่นเอง นะครับ ย้อนกลับมานิดนึง อันนี้ก็เหมือนนอกเรื่องไปนิดนึงเนาะเป็นเกร็ดความรู้อื่นเสริมๆไปละกัน ย้อนกลับมาก็คือตอนนี้ จะเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เรามองหาข่าวดีกันเนาะ แต่จริงๆแล้วปัญหาเศรษฐกิจยังไม่จบ นะครับ เราอาจจะเห็นว่ามันผ่อนคลายบ้างนะครับ ไม่ได้แบบดิ่ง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 ตลอด แต่ว่ามันเป็นแค่ ภาวะแบบเหมือนพักนะครับ พักแค่ชั่วคราว ปัญหาเนี่ยยังไงมันก็เข้ามาเป็นระลอกระลอกอยู่แล้วนะครับ เหมือนเวลาเราดูหนังดูละครดูซีรีส์ก็ได้ ผ่านไปสักพักนึงเดี๋ยวก็จะมีปัญหาใหม่ๆมานะครับซึ่งพี่วัวเชื่อว่าเราอาจจะเห็นเศรษฐกิจเป็นไปเป็นแบบเนี้ยมีโอกาสได้พักหายใจกันแบบนี้อีกสักพักนึง2เดือน3เดือนก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวก็จะมี เรื่องใหม่ๆวิกฤตใหม่ๆเข้ามากระทบอีกนั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราควรทำในตอนนี้ลองใช้แนวคิดของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ดูก็ได้นะครับนั่นก็คือมองหาหุ้นที่เราสนใจเอาไว้วิเคราะห์มันให้ออกครับว่านี่คือหุ้นที่ดีจริงๆเป็น the best of the best ของเรานะครับเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง ต่อให้เอาแซนด์วิชโง่ๆมานั่งบริหารมันก็ยังไปได้นะครับ10ปีข้างหน้ามันก็ยังอยู่ จากนั้นครับรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมให้เกิด วิกฤตเล็กๆบางอย่างเกิดข่าวร้ายอะไรบางอย่างเข้ามากระทบพอราคามันลงแล้วคุณก็จะสามารถเข้าซื้อหุ้นดีๆพวกนี้ได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วนี่ก็คือเรื่องราวการลงทุนด้วยแนวคิด แบบฉบับของวอร์เรน บัฟเฟตต์ลองเอามาปรับใช้ในระบบเศรษฐกิจที่ ดูไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้นะครับหาเงินยากกันแบบนี้ในประเทศไทยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาที่พี่วัวเอามาฝากกันใน EP ล่าสุดนี้นะครับใครสนใจ EP อื่นๆนะครับเดี๋ยวพี่วัวจะลองหาคอนเทนต์ใหม่ๆทั้งรูปแบบการเงินและการลงทุนมาเล่าให้ฟังในโอกาสถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ